นายกรัฐมนตรียอมรับห่วงน้ำท่วมสุโขทัยค่ะเตรียมถกรองอธิบดีกรมชลประทานบ่ายนี้และลงพื้นที่อุบลราชธานีศุกร์นี้เตรียมแผนรับมวลน้ำที่จะไหลเข้าพื้นที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยค่ะว่าจะต้องดูความจำเป็นก่อนว่าจะลงพื้นที่ด้วยตนเองหรือไม่แต่ว่าวันศุกร์นี้นะคะ6 ตุลาคมจะลงพื้นที่อุบลราชธานีเพื่อไปดูการเตรียมมาตรการรับน้ำที่จะไหลเข้ายังจังหวัดอุบลราชธานีค่ะส่วนสถานการณ์ภาพรวมตอนนี้เป็นห่วงพื้นที่สุโขทัยซึ่งน่าจะได้รับผลกระทบหนักในช่วง 16 นาฬิกาเมื่อคืนนี้ส่วนช่วงเช้าเมื่อ 8 นาฬิกานะคะตนเองก็ติดตามสถานการณ์แล้วซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีก็กลับจากสุโขทัยเมื่อคืนแล้วก็พูดคุยกันเมื่อเช้าวันนี้ภารกิจค่อนข้างเยอะมากแต่ก็จะคุยกับรองอธิบดีกรมชลประทานในช่วงบ่ายที่กระทรวงการคลังโดยนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบูรณาการเร่งช่วยเหลือในทุกเรื่องทั้งฝั่งถนนพืชผลทางการเกษตรและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเศรษฐายังให้สัมภาษณ์หลังปิดห้องคุยรัฐมนตรีและก็หัวหน้าส่วนราชการกว่า 45 นาทีนะคะก่อนร่วมพิธีมอบนโยบายการจัดงบปี 2567 โดยนายเศรษฐาบอกว่าได้กล่าวถึงกรณีเรียกผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าพบในช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะเป็นการพูดคุยกันธรรมดาเพราะว่ายังไงก็ต้องคุยกันส่วนจะเป็นเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นั้นนะคะนายกรัฐมนตรีย้ำว่าคุยกันในทุกๆเรื่องค่ะนฤมลลาออกจากทุกสถานะของพรรคพลังประชารัฐแล้วบอกรับผิดชอบหน้าที่ตามกฎหมายขณะธรรมนัสและสันติประสานเสียงไม่รู้ทำไมถึงลาออกจากพลังประชารัฐศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐค่ะได้ลาออกจากตำแหน่งเหรัญญิกพรรคแล้วนะคะแล้วก็ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วยซึ่งยื่นหนังสือลาออกถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และก็มีผลตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางนี้ศาสตราจารย์ดร.นฤมลแจ้งเหตุผลการลาออกนะคะว่าเนื่องจากได้รับผิดชอบหน้าที่ตามกฎหมายในตำแหน่งเหรัญญิกพรรคครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนอกจากนี้มีรายงานข่าวด้วยว่าการลาออกของนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์จากพรรคพลังประชารัฐในครั้งนี้เพื่อเตรียมไปดำรงตำแหน่งผู้แทนการค้าซึ่งทางรัฐบาลจะแต่งตั้งทั้งหมด 5 คนค่ะขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็พูดถึงกรณีนางนฤมลเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐลาออกจากตำแหน่งค่ะว่าตนก็ยังไม่ทราบนะคะและก็ยังไม่รู้เลยพร้อมถามกลับผู้สื่อข่าวรู้แล้วหรอส่วนมีปัญหาอะไรภายในพรรคหรือว่าน้อยใจอะไรหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตนไม่ทราบยังไม่ได้คุยกันช่วงนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวจะลองโทรหาดูส่วนจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อเลือกตำแหน่งเหรัญญิกคนใหม่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกค่ะว่าเขาก็มีรองเหรัญญิกอยู่แล้วก็ไปทำหน้าที่ได้เมื่อถามย้ำว่ามีปัญหาอะไรในพรรคหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่มีพรรคก็เดินหน้าต่อไป เช่นเดียวกับนายสันติพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ก็บอกว่าตนก็ยังไม่ทราบเรื่องที่นางนฤมลลาออกจากตำแหน่งค่ะย้อนถามสื่อด้วยเขาลาออกเมื่อไหร่ก่อนจะขึ้นรถกลับในทันทีค่ะศรีสุวรรณบุกไปร้องปปช.ค่ะสอบก้าวไกลและหมออองเข้าข่ายกลช่อฉนหรือนิติกรรมอำพรางอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ในศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะเพื่อขอให้ไต่สวนและมีความเห็นเอาผิดพรรคก้าวไกลและนายปฏิพัฒน์สันติพาดากรณีที่ประชุมร่วมพรรคก้าวไกลนะคะใช้เล่ห์กลมีมติขับหมออ๋องออกจากสมาชิกเพื่อสมประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่อันไม่เป็นไปตามนัยยะทางกฎหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ซึ่งพฤติการหรือการกระทำนี้นะคะอาจจะขัดหรือแย้งต่ออุดมการณ์ของพรรคที่จดทะเบียนไว้กับนายทะเบียนพรรคการเมืองเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 63 แต่กลับใช้วิธีการเยี่ยงนักการเมืองน้ำเน่าที่มุ่งกอดรัดอำนาจหรือตำแหน่งที่ตนมีหรือที่มีไว้อย่างไม่ละอายและความผิดถึงขั้นขับสมาชิกออกจากพรรคนั้นไม่สอดคล้องกับข้อบังคับของพรรคก้าวไกลข้อที่ 119 ประกอบข้อ 121 แต่อย่างใด อีกทั้งกรณีดังกล่าวยังถูกสังคมติเตียนตำหนิและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางค่ะซึ่งอาจเป็นทฤษฎีสมคบกันโดยมิได้ยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนและก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งอันเป็นข้อห้ามของมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ตามมาตรา 219 ของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะไต่สวนและมีความเห็นได้โดยตรงนะคะจึงนำความมายื่นต่อปปช.ให้ดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นว่าการกระทำของก้าวไกลและหมออ๋องเนี่ยเข้าข่ายกลช่อฉนหรือนิติกรรมอำพรางถูกสังคมตำหนิอย่างแรงอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่หากเป็นการฝ่าฝืนก็ขอให้วินิจฉัยส่งศาลฎีกาเพื่อพิพากษาลงโทษต่อไปทนายพัฒน์มั่นใจแอมรอดคดีแน่นอนเตรียมเปิดหลักฐานเด็ดเชื่อตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งซื้อสารไซยาไนด์นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณรัตน์หรือทนายพัฒน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนที่จะขึ้นไปตรวจพยานหลักฐานว่าวันนี้ตนมาในฐานะพยานจำเลยและทนายความร่วมซึ่งมีความมั่นใจในพยานหลักฐานไม่แพ้ฝั่งโจทก์เหมือนกันโดยหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะนำมาต่อสู้คดีก็คือใบบันทึกประจำวันเรื่องที่ตำรวจกองกำกับการ 5 กองบังคับการกองปราบปรามได้สั่งซื้อสารไซยาไนด์ผ่านช่องทางออนไลน์ไว้ตามตำแหน่งต่างๆก่อนที่จะมีการเข้าตรวจค้นเพื่อให้มีหลักฐานทางคดีทางนี้ตนเชื่อค่ะว่าศาลจะต้องยกประโยชน์ให้จำเลยเพราะฝั่งโจทก์มีพยานแวดล้อมและประจักษ์พยานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดได้ นอกจากนี้ตนทราบว่าหนึ่งในผู้เสียหายรายหนึ่งที่อยู่จังหวัดนครปฐมได้มีการถอนฟ้องไปแล้วซึ่งตนขอแสดงความยินดีด้วยในส่วนประเด็นที่ฝั่งโจทก์มีความมั่นใจในเรื่องของพยานหลักฐานนั้นตนมองว่าอยากให้แม่ของก้อยเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมให้ได้ก่อนหากเข้ามาไม่ได้ก็ไม่สามารถทำอะไรตนได้รวมไปถึงเรื่องที่มีการเรียกค่าเสียหายด้วยค่ะไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนและระเบิดค่ะขว้างก่อเหตุป่วน5จุดใน5อำเภอของนราธิวาสจากเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายค่ะใช้อาวุธปืนและก็ระเบิดขว้างก่อเหตุป่วนใน5.5 อำเภอของนราธิวาสนะคะประกอบด้วยรือเสาะระแงะจะแนะศรีสาครและก็อำเภอแว้งในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะตั้งแต่เที่ยงคืน5นาทีถึงประมาณเที่ยงคืน15นาทีของคืนวันที่1ตุลาคมค่ะมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานกรมทหารพรานที่46เจ็บ1นายล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่จัดชุดตรวจเป็น2ชุดนะคะเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้ง5อำเภอแล้วค่ะจุดแรกเป็นคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการด่านตรวจเจ้าพญาที่บ้านบือแนยาโมงหมู่ที่2ตำบลรือเสาะนอกค่ะเหตุการณ์นี้มีทหารพรานเจ็บไป1นายนะคะถูกกระสุนเฉียดเข้าที่บริเวณก้น1นัดโดยเหตุเกิดขณะชุดปฏิบัติการกำลังรวมตัวเพื่อออกลาดตระเวนค่ะก็ถูกคนร้ายใช้ปืน M16 ยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่นะคะก็ใช้ปืนยิงตอบโต้ก่อนที่คนร้ายจะหนีไปจุดที่2เป็นฐานปฏิบัติการชคต.ศรีสาครค่ะอยู่ที่หมู่บ้านไอแยงหมู่ที่3ตำบลศรีสาครคนร้ายเนี่ยลัดล้อมาทางสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามกับฐานแล้วก็ใช้ M16 ยิงใส่ฐานค่ะคว้างไปบอมซ้ำด้วยไปตกอยู่ที่หน้าฐานจนระเบิดขึ้นนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่กำลังเข้าเวรยามยิงตอบโต้คนร้ายก็อาศัยความชำนาญเส้นทางหลบหนีไปได้จุดที่3ค่ะเป็นที่ตั้งของฐานปฏิบัติการชคต.กาลิซาค่ะอยู่ที่หมู่บ้านกาเดงหมู่ที่6นะคะคนร้ายก็ใช้ M16 ค่ะยิงใส่ด้านหลังที่ตั้งของฐานกว่า10นัดนะคะทะลุเข้าเรือนนอน1นัดเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยิงตอบโต้เหมือนกันนะคะคนร้ายหนีไปได้เช่นกันจุดที่4เป็นแฟลตตำรวจสภ.จะแนะค่ะคนร้ายนะคะใช้จุดที่กำลังก่อสร้างนอกรั้วกำแพงด้านซ้ายมือของสภ.ใช้อาวุธปืน M16 ยิงใส่แฟลตค่ะถูกฝาผนังชั้น2และชั้น3เป็นรูพรุนนะคะส่วนจุดสุดท้ายจุดที่5ที่อำเภอแว้งค่ะซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการกองร้อยปชดที่2ตั้งอยู่ที่หมู่โระหมู่ที่1ตำบลโละจูดนะคะคนร้ายค่ะยิง M16 ใส่ฐานจากบริเวณป่ารกทึบด้านซ้ายมือห่างจากฐานประมาณ50เมตรค่ะเจ้าหน้าที่ก็ตอบโต้กว่า15นาทีนะคะคนร้ายก็หลบหนีไปได้ค่ะปิดท้ายกันที่เกิดเหตุสลดค่ะพบ2ศพนอนอืดในตู้คอนเทนเนอร์พบต้นทางออกจากฟิลิปปินส์ก่อนส่งมาถึงประเทศไทยพนักงานสอบสวนตำรวจรถไฟสถานีมักกะสันค่ะไปตรวจสอบเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตภายในตู้คอนเทนเนอร์อยู่ภายในคลังสินค้า ICD นะคะซึ่งผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพขึ้นอืดแล้วค่ะ1รายสวมเสื้อกล้ามสีชมพูกางเกงขายาวสีชมพูนอนหงายเสียชีวิตอีกรายเป็นชายผมสั้นสวมเพียงกางเกง3ส่วนไม่สวมเสื้อนะคะเสียชีวิตในลักษณะนอนตะแคงค่ะแล้วก็พบรองเท้าแตะวางอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ด้วยจากการตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่าเส้นทางของตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะออกมาจากฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 24 กันยายนค่ะมาถึงท่าเรือแหลมฉบัง 28 กันยายนแล้วก็ มาถึงที่หมายก็คือคลังสินค้า ICD ประมาณ 5:00 นของวันที่ 2 ตุลาคม เจ้าหน้าที่จะมีการขยายผลนะคะว่าผู้เสียชีวิต 2 รายเนี่ยเป็นบุคคลสัญชาติใดและก็เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรค่ะเดี๋ยวจะมีการขยายผลไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกันต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News